เรื่องของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กับบุรุษผู้หนึ่งที่เดินอยู่เงียบๆข้างพระองค์นานหลายสิบปี อย่างหม่อมราชวงศ์วรานนท์ธวัช เราคงต้องเริ่มจากภาพความอ่อนโยนและความสงบของพระองค์ที่ประชาชนคุ้นเคย ภาพเจ้าฟ้าผู้มีพระพักตร์ยิ้มละมุน สง่าแบบเรียบง่าย แต่ในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนจะซ่อนความลึกซึ้งบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตไว้ในแววพระเนตรเสมอ เหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่ผ่านเรื่องราวมากมาย ทั้งความรัก ความผิดหวัง การทำงานหนัก และหน้าที่ต่อบ้านเมือง จนชีวิตค่อยๆ กลายเป็นเส้นทางที่สุขุม นิ่ง แต่รอบคอบในทุกย่างก้าว แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนั้น ก็อยากจะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบว่า เรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากในคลิปมีการใช้คำพูด หรือเรียกยศถาบรรดาศักดิ์ของพระองค์แต่ละท่านไม่ถูกต้อง ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ หลังการหย่าร้างจากพันเอกอารามในช่วงวัยสาวของพระองค์ พระองค์มิได้เสด็จกลับสู่ชีวิตสมรสอีกเลย แต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้ก็คือ พระองค์มิได้ทรงอยู่ลำพังตลอดเวลา หากมีชายผู้หนึ่งที่ค่อยๆเดินเข้าสู่ชีวิตของพระองค์อย่างเงียบงาม ไม่ใช่รักที่เร่าร้อน ไม่ใช่รักที่ประกาศให้โลกรู้ แต่เป็นความผูกพันที่เสมือนกระแสลมอุ่นๆ พัดผ่านหัวใจอย่างสม่ำเสมอ คนคนนั้นก็คือ หม่อมราชวงศ์วรานนท์ธวัช โอรสในสายราชสกุลธวัช ผู้มีชีวิตเรียบง่าย สุภาพ มีความสามารถหลากหลาย และเข้าใจโลกในแบบลุ่มลึกมากกว่าที่ใครจะคาดคิด เมื่อทั้งสองพบกันครั้งแรกในยุคที่ต่างฝ่ายต่างกำลังทำงานของตัวเองอย่างหนัก พระองค์กำลังทรงศึกษาต่อในต่างประเทศ ส่วนท่านวรานนท์ก็กำลังก้าวเดินบนเส้นทางด้านดนตรีและการต่างประเทศ เรื่องราวของทั้งสองจึงไม่ใช่ความรักแรกพบแบบในนวนิยาย แต่เป็นความสนิทสนมผ่านบทสนทนายาวๆ ผ่านงานดนตรีที่ฟังด้วยกัน ผ่านความสนใจที่คล้ายกันอย่างไม่น่าเชื่อ และผ่านความนิ่งที่ราวกับต่างฝ่ายต่างรู้ใจ ตั้งแต่ยังไม่ได้พูดอะไรมากนัก หลายคนใกล้ชิดในยุคนั้นเคยเล่าไว้อย่างน่าฟังว่า เวลาทั้งสองนั่งสนทนากัน บรรยากาศจะเรียบสงบจนคนรอบข้างรู้สึกอบอุ่นตามไปด้วย ไม่มีการหวานใส่กัน ไม่มีถ้อยคำโรแมนติก แต่เป็นการสนทนาแบบผู้ใหญ่สองคนที่มีโลกภายในกว้างมากกว่าที่ตาเห็น และเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งอย่างประหลาด บางครั้งช้างเองก็รู้สึกว่า ความรักแบบนี้แหละ คือความรักที่สวยที่สุดบนโลก เป็นความรักที่ไม่ต้องครอบครอง ไม่ต้องประกาศ แต่ขาดกันไม่ได้ หลังจากสมเด็จพระพี่นางเสด็จนิวัตประเทศไทย พระองค์เริ่มรับงานด้านการศึกษา การดนตรี และงานเพื่อสาธารณะ ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบสูงมาก ท่านวรานนท์ในเวลานั้นกลายเป็นทั้งที่ปรึกษา เพื่อนสนิท ผู้ฟังที่ดี และบางครั้งก็เป็นคนที่ช่วยจัดระเบียบความคิดให้พระองค์ แม้จะไม่มีตำแหน่งในราชสำนักที่ชัดเจน แต่บทบาทที่แท้จริงของเขานั้นสำคัญยิ่งกว่า หลายครั้งเขาเป็นคนคอยเตรียมข้อมูลดนตรี เตรียมเอกสาร เตรียมเบื้องหลังให้พระองค์ทรงงานได้อย่างราบรื่นที่สุด เวลาที่พระองค์จะเสด็จไปต่างประเทศ เขาก็มักเป็นคนช่วยหาข้อมูลด้านวัฒนธรรม ภาษา และบริบทของแต่ละพื้นที่ เพื่อให้พระองค์ได้ปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด การอยู่เคียงข้างกันในแบบนี้ไม่ได้เป็นความผูกพันแบบคู่รักที่ต้องการครอบครอง แต่เป็นการช่วยกันยืนให้มั่นคงในโลกที่เต็มไปด้วยภาระหน้าที่ของทั้งสองฝ่าย ฉันมักคิดว่า บางทีคนสองคนที่รักกันมากจริง ๆ อาจไม่ได้อยากผูกพันกันด้วยสถานะก็ได้ แต่เลือกจะผูกกันด้วยหัวใจ ความเข้าใจ และความเคารพมากกว่า และเรื่องราวระหว่างพระองค์กับท่านวรานนท์ก็เหมือนจะเป็นเช่นนั้นจริง ๆ หลายคนอาจสงสัยว่าเหตุใดจึงไม่มีการสมรสครั้งที่สอง แม้ทั้งสองดูจะผูกพันกันมาก คำตอบนั้นมีหลากหลาย แต่ส่วนใหญ่เกิดจากความเคารพในเส้นทางชีวิตของกันและกัน สมเด็จพระพี่นางทรงมีพระราชภารกิจมหาศาลขึ้นทุกปี ท่านวรานนท์เองก็เดินทางทำงานในต่างประเทศเป็นระยะระยะ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ทั้งคู่ต่างเข้าใจว่า การสมรสอาจทำให้เส้นทางของใครคนหนึ่งต้องเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นงานหรือความรับผิดชอบที่มีต่อประเทศชาติ ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกไม่เปลี่ยนสถานะ แต่เปลี่ยนความผูกพันให้ลึกขึ้นแทน เป็นความผูกพันที่ไม่ต้องประกาศ แต่กลับยืนยาวกว่าความรักใดที่มีพิธีรองรับเสียอีก ในหลายทศวรรษที่ผ่านไป ภาพของทั้งสองเดินเคียงกัน หรือสนทนากันอย่างเบาๆ ถูกพูดถึงอยู่เสมอโดยคนใกล้ชิด บางเล่าว่า ท่านวรานนท์เป็นคนที่ทำให้พระองค์ทรงหัวเราะได้ง่ายที่สุด บางเล่าว่า เขาคือคนที่พระองค์ไว้วางใจที่สุดในชีวิต บางครั้งฉันเองลองหลับตานึกภาพแล้วก็รู้สึกว่า ความรักแบบนี้ละมุนมากเลย เป็นความรักที่โอบล้อมหัวใจโดยไม่ต้องมีคำพูดใด ๆ เลย แม้ในช่วงบั้นปลายชีวิตที่สุขภาพของท่านวรานนท์เริ่มทรุดร้อยลง แต่ทั้งคู่ก็ยังคงส่งข่าวกันอย่างสม่ำเสมอ โทรคุยบ้าง เขียนจดหมายบ้าง และคอยให้กำลังใจกันเหมือนเดิม มิตรภาพและความรักนี้ยาวนานกว่า 40 ปี จนกลายเป็นหนึ่งในความผูกพันที่งดงามที่สุดในพระชนชีพของพระองค์ และเมื่อท่านวรานนท์จากไปก่อนพระองค์ไม่นาน ผู้ที่ใกล้ชิดเคยเล่าว่า แม้พระองค์จะทรงนิ่ง สงบตามพระอุปนิสัย แต่ในแววพระเนตรมีความอาลัยเงียบๆ ที่บอกเล่าได้มากกว่าคำพูดใด ๆ บางทีความรักที่สวยที่สุด อาจเป็นความรักที่ไม่มีใครได้เห็นเต็มตา แต่กลับอยู่ในหัวใจของคนสองคนอย่างแนบแน่นที่สุดก็ได้ เมื่อเราเดินเข้าสู่ช่วงเวลาต่อจากนั้น ความผูกพันของทั้งสองกลับลึกขึ้นเรื่อยๆ ราวกับสายใยที่ไม่จำเป็นต้องมีปมผูก แต่กลับแน่นขึ้นด้วยช่วงเวลาที่ผ่านไปอย่างสงบ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอในวัยที่ทรงงานหนักมากขึ้น ทรงมีภาระทั้งด้านการศึกษา ดนตรี การต่างประเทศ หลายครั้งพระองค์เสด็จไปยังจังหวัดห่างไกลเพื่อดูแลโครงการต่างๆ ด้วยพระองค์เอง แม้จะเหน็ดเหนื่อย แต่ทุกคนมักเล่าว่า เมื่อทรงกลับมายังกรุงเทพแล้ว ได้รับจดหมาย หรือได้ยินเสียงโทรศัพท์จากท่านวรานนท์ พระพักตร์ของพระองค์จะผ่อนคลายลงอย่างเห็นได้ชัด เหมือนคนที่มีใครสักคนรออยู่เสมอ แม้จะไม่มีคำว่ารัก แต่ก็รู้อยู่แก่ใจ ท่านวรานนท์เองก็ใช่ว่าจะมีชีวิตหมดห่วง เพราะเส้นทางงานของเขาเต็มไปด้วยการเดินทาง การเจอผู้คนใหม่ๆ การออกงานทูต งานดนตรี งานเขียน แต่ไม่ว่าภารกิจจะกี่ครั้ง เขามักแบ่งเวลาส่งข่าวคราวถึงพระองค์เสมอ บางครั้งก็เพียงข้อความสั้นๆ เล่าเรื่องประเทศที่ไปเยือน บางครั้งเป็นเรื่องตลกเล็กๆ ที่เขารู้ว่า พระองค์ได้อ่านแล้วต้องทรงยิ้ม ฉันว่าความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละ ที่ทำให้ความสัมพันธ์อยู่ยืนนานกว่า 40 ปี โดยไม่ต้องอาศัยคำสัญญาใดๆ ครั้งหนึ่งมีคนใกล้ชิดเล่าว่า เวลาพระองค์สนทนากับท่านวรานนท์ พระสุรเสียงของพระองค์จะนุ่มลงอย่างไม่รู้ตัว เป็นโทนเสียงที่ต่างจากเวลาตรัสงาน ท่านวรานนท์เหมือนกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยของพระองค์โดยธรรมชาติ ไม่ต้องปรุงแต่ง ไม่ต้องวางพระองค์ แต่เป็นตัวเองได้อย่างแท้จริง ซึ่งสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งแล้ว การมีใครสักคนที่ทำให้เราเป็นตัวเองได้เต็มที่ มันสำคัญมากจริงๆ นะ แม้จะไม่มีสถานะผูกมัด แต่ความปรารถนาดีระหว่างสองคนนี้ไม่เคยลดลงเลย พระองค์ทรงติดตามผลงานของเขาอย่างใกล้ชิด ส่วนเขาก็เฝ้าดูพระองค์ทรงเติบโตในพระราชภารกิจ จนกลายเป็นเจ้าฟ้านักพัฒนา ที่คนทั้งชาติรักมากที่สุดคนหนึ่ง ช่วงเวลาที่ทั้งสองได้เดินเคียงกันในงานสังคม หรือร่วมงานดนตรี บางครั้งผู้คนก็สังเกตเห็นรอยยิ้มบางๆ ของทั้งสอง ซึ่งไม่ใช่รอยยิ้มของคู่รักที่ประกาศตัว แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ต่างรู้ว่า เขาอยู่ในชีวิตของอีกฝ่ายอย่างสำคัญที่สุด โดยไม่ต้องพูดให้ใครฟัง ฉันเคยฟังคำบอกเล่าจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เคยพบทั้งสองพร้อมกัน เขาบอกว่าเวลาทั้งคู่ยืนอยู่ในห้องเดียวกัน จะมีพลังบางอย่างที่ทำให้บรรยากาศอบอุ่นขึ้นทันที เหมือนต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันผ่านสายตาเล็กๆ เพียงไม่กี่วินาที นั่นทำให้ฉันเชื่อว่า ความรักที่ลึกที่สุดบางครั้ง ไม่ต้องการคำพูดเลยสักคำเดียว เมื่อวันเวลาผ่านไปทั้งสองเริ่มมีอายุมากขึ้น สุขภาพของท่านวรานนท์เริ่มถดถอย แต่เขายังติดตามพระองค์เสมอ ทั้งข่าวในหนังสือพิมพ์ งานพระราชกรณียกิจ และโครงการต่างๆของพระองค์ ส่วนพระองค์ก็ทรงห่วงใยเขาอย่างสม่ำเสมอ สอบถามเรื่องสุขภาพ ส่งความคิดถึงไปเงียบๆผ่านคนสนิท และยังตรัสถึงเขาบ่อยครั้งในวงสนทนาเล็กๆ ที่พระองค์รู้สึกสบายใจเท่านั้น เมื่อถึงวันที่ท่านวรานนท์จากโลกนี้ไป พระองค์ทรงนิ่งเงียบ ไม่ได้แสดงความเศร้าให้คนจำนวนมากเห็น แต่ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดเล่าว่า พระองค์ประทับนิ่งอยู่นาน เหมือนต้องใช้เวลาทรงรับมือกับการสูญเสียเพื่อนสนิทที่สุดคนหนึ่ง และเมื่อพระองค์ตรัสประโยคที่ว่า เขาเป็นคนดีมาก เสียงนั้นเบามาก แต่เต็มไปด้วยความอาลัยในแบบที่คนฟังไม่มีวันลืม หลังจากนั้นพระองค์ยังคงทรงงานด้วยพระวรกายที่เริ่มอ่อนล้า แต่ก็ยังทำงานอย่างเต็มกำลังเสมอ บางครั้งอาจมีความเงียบแทรกอยู่ในน้ำเสียง บางครั้งมีความคิดถึงที่ไม่ต้องเอ่ยออกมา ฉันเชื่อว่าความผูกพันกว่า 40 ปีไม่มีวันหายไปไหน มันยังอยู่ในพระทัยของพระองค์จนวาระสุดท้าย นี่จึงเป็นเหตุผลที่ใครหลายคนกล่าวว่า ชายผู้นี้คือความรักอันสงบงามที่สุดในชีวิตของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ ความรักครั้งนี้จึงไม่ใช่รักที่ต้องประกาศ ไม่ใช่รักที่ต้องการพิธี แต่เป็นรักที่ยืนอยู่ในความเงียบ แต่มั่นคงกว่าความรักใด เพราะมันถูกหล่อหลอมจากความเข้าใจ ความเคารพ และความผูกพันที่เติบโตผ่านกาลเวลานานกว่าครึ่งชีวิตของคนหนึ่งจะมีได้ หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติ แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้เลยค่ะ หรือถ้าอยากให้ทางช่องมาเล่าเรื่องราวของใคร ก็สามารถแนะนำได้เช่นกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ